สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Debbie Barbie ค่ะสำหรับวันนี้พี่เดบบี้จะทำการแกะกล่องและรีวิวตุ๊กตา Bratz ตัวสุดท้ายที่พี่เดบบี้มีนะคะ คือตัว YASMIN ค่ะ ตัว YASMIN นี้มาจากรุ่น Selfie Snaps นะคะ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายที่พี่เดบบี้เหลืออยู่และยังไม่ได้แกะกล่องให้ดูนะคะ นี่มาแล้วมาแล้วตามคำสัญญานะคะ บอกเลยค่ะ เหมือนเช่นเดิมนะคะว่ากล่อง Selfie Snaps เนี่ย เป็นกล่อง packaging ที่พี่เดบบี้ชอบมากที่สุดเลยนะคะ เนื่องจากเขามีความวิ้งวิ้งวาววาวนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะเหลือบสีรุ้งตลอดทั่วทั้งกล่องเลยนะคะ สวยมากๆเลย รวมถึงตัวอีโมติคอนน่ารักน่ารักที่ตกแต่งกล่องมาเนี่ยทำให้พี่เดบบี้แทบจะไม่กล้าทิ้งกล่องนี้เลย และดูท่าทางว่าสงสัยจะต้องตัดเก็บซะแล้วล่ะ มันน่ารักมากจริงๆนะคะเนี่ย เอาละค่ะ เราจะทำการแกะกล่องและเข้าไปดูกันเลยว่าข้างในนี้มีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ เอาละค่ะ ก็แกะกล่องกันออกมาแล้วนะคะ พี่เดวี่ต้องบอกเลยนะคะว่าของที่เขาให้มานั้นเนี่ย ให้มาเยอะจุใจมากกันเลยทีเดียว โห คนที่เป็นสายเก็บของจิ๋วนี้ต้องไม่พลาดเลยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ บอกเลยนะคะว่าน่ารักจุใจมากค่ะ เราไปดูกันที่ตัวตุ๊กตาของเราก่อนเลยนะคะ สำหรับตุ๊กตาตัวนี้มีสีผิวเข้มสักเล็กน้อยแฮ่ เป็นสีผิวแบบสีน้ำผึ้งนะคะ ผมของเขานั้นเป็นผมสีน้ำตาลเข้มที่มีเส้นเส้นไฮไลท์นะคะ เป็นสีชมพูลักษณะคล้ายกับผมของ Briar Beauty นั่นเองค่ะ โห น่ารักสวยงามมากจริงๆ เราไปดูกันที่ลักษณะการแต่งหน้าของเขาในคอลเลกชันนี้ก่อนเลยนะคะ นี่ เขาแต่งหน้ามาแบบลักษณะอ่อนๆนะคะ ทั้งการปัดแก้มสีชมพูอ่อน และปากอวบอิ่มในแบบฉบับของแบรทซ์เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ รวมถึงการทาเมคอัพที่เปลือกตาของเขานั้นก็เป็นสีชมพูอ่อน มากับดวงตาสีน้ำตาลวิ้งวาวนะคะ ที่น่ารักสุดๆ และเขายังมีไฝน่ารักน่ารักอันเล็กๆนะคะ อยู่ที่ใต้ตาของเขา เฮ้โดยรวมแล้วดูหวานมากเลยล่ะค่ะ เราไปดูกันต่อที่เครื่องแต่งกายของเขาเลยนะคะสำหรับเสื้อที่เขาใส่มานั้น เป็นเสื้อยืดเอวลอยที่เรียกว่า crop นั่นเองนะคะ เสื้อลักษณะนี้จะมีความเอวลอยโชว์ความเซ็กซี่ของเอวคอดคอดของแบรทนั่นเองนะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้นั้นเป็นเสื้อที่มีลักษณะคล้ายผ้ามัดย้อมของไทยเราเลย นี่มาด้วยสีสันสวยงามเป็นสีรุ้งนะคะ หลากหลายสีทั้งสีเหลืองสีฟ้าสีน้ำเงิน สีแดง สีชมพู ขาวเขียวนะนี่สีสันเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีขอบเสื้อเป็นสีม่วงเฮ้สดใสมากๆเลย บนเสื้อนั้นมีการสกรีนลายที่มีคำว่า selfie เป็นคำศัพท์ที่เป็นสีขาว น่ารักมากเลยค่ะ กระโปรงที่เขาใส่มานั้นมีลักษณะคล้ายกระโปรงสั้นที่เอาไว้ใส่ไปเที่ยวทะเลเลย กระโปรงนั้นเป็นกระโปรงสองชั้นที่มีความสวยงามมาก นี่ ชั้นบนนั้นหรือว่าชั้นนอกนั้นเนี่ยมีพื้นเป็นสีดำที่มีลวดลายเป็นดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลย เป็นดอกสีแดง สีขาว สีเหลืองนะคะ แล้วมีใบไม้เล็กๆ น่ารักน่ารักเต็มไปหมด นี่ ดูสดใสมากๆเลย ส่วนกระโปรงด้านในหรือว่าชั้นในนั้น เป็นกระโปรงที่มีความยาวมากกว่าชั้นนอกนะคะ กระโปรงด้านในนี้เป็นลวดลายแนวตั้งนะคะ ที่เป็นสีฟ้าสลับขาวนั่นเองค่ะ แฮ้นอกเหนือจากนี้ กระโปรงนี้ยังมีเข็มขัดมาให้ด้วยนะ เป็นเข็มขัดที่มีสีเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีหัวเข็มขัดเป็นสีเงินนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูกันต่อที่รองเท้านะคะ รองเท้านี้เป็นรองเท้าส้นตึกที่มีความใหญ่ตามแบบฉบับของรองเท้าแบรทซ์นะคะ ซึ่งรองเท้านี้เป็นรองเท้าสีชมพูสดใส มีลักษณะการตกแต่งด้วยสตั๊ดหรือว่าหัวหมุดเป็นสีเงินนั่นเอง และนอกเหนือจากนี้รองเท้านี้ยังมีสายหุ้มข้อนะคะ สายเนี่ยก็มีการตกแต่งด้วยลักษณะคล้ายหัวเข็มขัดนะคะ สีเงินเป็นสีเดียวกันกับเข็มขัดของแบรทซ์ที่ใส่อยู่ตรงเอวเลยโหเข้ากันเป็นอย่างดีเลย นอกจากนั้นในคอลเลกชันนี้เขายังให้หมวกมาให้ด้วยนะ หมวกเป็นสีน้ำตาล มีพื้นผิวเหมือนหนังกลับนะคะ หรือว่ากำมะหยี่นั่นเองนะคะ มีการตกแต่งบนหมวกด้วยลักษณะที่คล้ายเข็มขัดนะคะ นี่เป็นเข็มขัดสีน้ำตาลรอบๆหมวกและยังมีหัวเข็มขัดสีเงิน เข้ากับทั้งเข็มขัดที่เขาใส่อยู่ตรงเอว และตัวหัวเข็มขัดที่ตกแต่งอยู่บนรองเท้าด้วยค่ะ น่ารักมากเลย เอาละค่ะ มาถึงสิ่งที่น้องๆทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ ก็คือของจิ๋วนั่นเอง มีมากมายมหาศาลไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรก่อนดีเลย เอาอันนี้ก่อนละกัน นี่ กระเป๋านี้น่ารักมากเลยนะคะ กระเป๋านี้เนี่ยน้องๆช่วยกันบอกพี่เดวี่หน่อยนะ ใครรู้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเป็ดหรือเต่า ก็ช่วยกันตอบหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าพี่เดวี่ดูไม่ออกเลย มันเป็นสีเขียวเหมือนเต่า แต่หน้าตาเหมือนเป็ดนะคะ เพราะว่าเขามีปากนะคะ อวบอิ่ม คล้ายๆเป็ด แต่ว่าเป็นปากในแบบลักษณะของปากแบรทเลยนะคะเนี่ยและเขามีตาน่ารักน่ารัก ตาสีดำเป็นวงรีแนวตั้ง อุ้ยแบ๊วซะเหลือเกิน นี่กระเป๋าใบนี้เนี่ยก็มีหูจับนะคะ เป็นสีดำ พร้อมสายสะพาย สายสะพายเป้เนี้ยเป็นสีดำนะคะ นี่แบกเป็นเป้ก็ได้นะคะ ถือเก๋ๆก็ได้นะคะ แน่ แล้วก็มีซิปตกแต่งรอบๆด้วยนะคะ น่ารักสุดๆเลย ไหนดูซิว่ากระเป๋าใบนี้เปิดได้หรือเปล่า ถ้าเปิดได้เนี่ยจะกรี๊ดมากเลยนะเนี่ย เปิดได้ด้วย โอ้ยน่ารักจังเลย ใส่ของได้จริงๆด้วย โห ถูกใจมากจริงๆ เอาละค่ะ เราไปดูกันที่ของชิ้นถัดไปเลยดีกว่า นี่เลย แว่นคู่ใจประจำตัวYASMINนะคะ เป็นแว่นที่เป็นดอกไม้นะคะ นี่เป็นดอกไม้สีเหลือง นี่ที่มี กลีบดอกไม้เป็นสีขาวรอบๆของแว่นเลยนะคะเนี่ย น่ารักสุดๆ และก็มีขาตั้งแว่นเป็นสีม่วง ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้น่าจะทานตะวันนะคะ ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ น่ารักสุดๆ และเราก็ไปดูกันที่ชิ้นถัดไปเอาอะไรก่อนดี ของจิ๋วมากมายไปหมด นี่เลยต่างหูเลยดีกว่า ต่างหูคู่นี้เป็นต่างหูสีเหลือง ที่มีสัญลักษณ์ของ Wi-Fi สัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะคะ น่ารักสุดๆเลย โอ้โห คนคิดนี่เขาสร้างสรรค์ดีจังเลยนะคะ อู้น่ารักจัง เป็นกลมๆแบนๆนะคะ แน่ ไปถึงชิ้นถัดไป เขายังมีนี่สร้อยคอมาให้เราสองอัน เป็นสีชมพูทั้งคู่เลย ชิ้นแรกนั้นเป็นสร้อยคอที่มีจี้คำว่า hashtag ชายชัยนะคะ แปลว่าอะไรอ่ะ พี่เดบี้ก็ไม่แน่ใจเนอะ hashtag ชายนี้ชายแปลว่าขี้อายนะคะ หรือว่าเขินอายนั่นเองนะคะ ส่วนชัยนี่เป็นศัพท์ภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ย ที่แปลว่าชัยชนะ ไม่น่าจะใช่นะคะ ใครรู้ช่วยบอกพี่เดบี้หน่อยนะว่า hashtag ชายชัยนี้แปลว่าอะไรนะคะ ส่วนสร้อยคออันที่สองนี้เป็นสีชมพู สีเดียวกับอันแรกเลย เป็น สร้อยคอที่มีจี้ เป็นลักษณะดอกไม้ น่ารักมากเลยนะคะ ไปถึง accessory หรือว่าเครื่องประดับอันถัดไป เป็นกำไลข้อมือที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่น่ารักมาก มีสีเป็นสีส้มส้มชมพูชมพูโอโรสนะคะ น่ารักสุดๆเลยเอาละค่ะ มีอีกอันนึง นี่เป็นสิ่งที่กล่อง Selfie Snaps ทุกอันต้องมีคือลิปกลอสประจำตัว Bratz นะคะ สีชมพูนะคะ เอาไว้ทาริมฝีปากอันอวบอิ่มของ Bratz นั่นเองนะคะ แล้วก็มาถึง 3 สิ่ง ที่พี่เดบี้ชอบที่สุดในกล่อง Selfie Snap ทุกๆกล่องเลยนะคะ ก็คือเคสและมือถือของ Bratz นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าพี่เดบี้เนี่ย ซื้อคอลเลกชันนี้เพื่อการได้เคสมือถือของ Bratz นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับเคสอันแรก แต่แน่ เป็นเคสรูปกบ สีม่วงพาสเทล ที่มีตาโตๆ แบ๊วแบ๊วสีดำ <laughs> น่ารักใช่ไหมล่ะ นี่เขาผูกโบสีชมพูมาด้วยนะ แล้วก็มีพุงเป็นสีเหลือง มีสะดือจุ่นด้วยนะคะ น่ารักมากเลย นี่แล้วก็มี เคสอีกอันนึงเป็นสีเหลือง มีดอกไม้ประดับดอกใหญ่โตมากเลย เป็นดอกทานตะวันสีเหลือง มี เกสรดอกไม้เป็นสีขาวสวยมากเลย นี่แล้วก็มือถือในรุ่นนี้เนี่ย ก็มี iPhone หรือเปล่า เฮ้ นี่เป็นสีฟ้า สวยมากๆเลย ข้างหลังเป็นโลโก้แทนที่จะเป็น Apple เหมือน iPhone เนี่ย ก็เป็นริมฝีปากตามแบบฉบับของ Bratz นั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากนี้กล่องนี้เขายังให้หวีมาด้วยนะคะ หวีเป็นสีชมพู ปากอวบอิ่มโลโก้ของ Bratz นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Bratz YASMIN ในคอลเลกชันของ Selfie Snaps นะคะ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะสำหรับน้องๆที่ชอบกันก็รบกวนกดไลค์ กด subscribe แล้วมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกพี่เดบี้หน่อยนะว่าชอบของจิ๋วอันไหนบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้พี่เดบี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย